กว้างขวางและได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น ซิงคูล่า
ไม่ต้อง intro กันมากมายแล้วนะกับ sin กับ nut เชิญเลยครับ นี่คือรางวัลของคุณจาก The Guitar Mag Award 2011 New Wave นั่นเอง เอาถ่ายรูป หนุ่มๆซิงกูล่ากล่าวอะไรนิดหนึ่งครับ เชิญครับ
ก็ต้องขอบคุณ Guitar Mag นะครับที่มอบรางวัลให้เรานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนครับที่มอบรางวัลให้เราด้วยฮะแล้วก็ขาดไม่ได้ฮะก็ขอบคุณเพลงเบาๆด้วยกันครับที่มอบรางวัลให้เราครับผม
โอเคครับก็ ขอบคุณทีมงาน Sony Music ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วย รู้ว่ามายืนกันหลายชั่วโมงมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณหนังสือ Guitar Mag ด้วยที่ให้โอกาสเราได้เป็นส่วนหนึ่งในตำนาน 10 ปีของคุณนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ดังๆนะครับให้กับซิงกูล่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ
เพลงฮิตที่โด่งดังติดทุกชาร์ตและมีผู้คนร้องตามได้มากที่สุด เบาๆ ซิงคูล่า
มาเลยครับ เบาๆฮะ เชิญเลยครับ สองหนุ่มซิงกูล่าเบาๆครับเบาๆ โอ้โห เสมอต้นเสมอปลายมากกับแฟนคลับนะครับ ร้องเพี้ยนเหมือนเดิมนะฮะเอาเชิญครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่โหวตเพลงนี้ให้เป็น Single Hit of the Year นะครับ ก็ขอบคุณมากๆใครที่ชอบเพลงเบาๆนะครับ เรายังมีอีกมากมายหลายซิงเกิลที่เอามามอบให้กับทุกคนนะครับ ก็ลองไปหาฟังกันดูได้เนาะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับทนายน้อง sin ขอบคุณมากเลยนะฮะ มีใครคิดเหมือนผมไหม แปลกดีนะ เพลงที่ดังที่สุดดันชื่อเบาๆ